ศิลปินขยับซ้ายอีกนิดนึงก็ได้กระจายซ้ายอีกนิดนึงฝั่งโน้นมันติดสวนดอกไม้
จบลงไปแล้วครับกับ EP ที่ 9ครับผม ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากทุกๆคนคร
สวนดอกัไม้สวยๆจากแม่คิงนะคะฉากสวยมากยกมาจากยโสธร
บ
ใช่ไหมคะ <laughs> ยืนไว้ค่ะยืนไว้เดี๋ยว FC แฟนคลับนะคะแม่ๆเขาไปถ่ายภาพนะคะ เรามีเวลาให้ถ่ายภาพถึง 7 โมงเช้านะคะ ถ่ายกันลงไปเลยค่ะ เราเล่น <laughs>
ยิ้มค่ะยิ้ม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 
ก็ให้เวลาสักพักนึงเพราะว่าศิลปินจะได้ไปพักผ่อนเนื่องจากว่าพรุ่งนี้ไปงานต่อที่บุรีรัมย์เราจะเริ่มงานค่อนข้างเร็วด้วยก็เลยจะให้น้องๆแบบ เดินทางออกจากออฟฟิศออกจากค่ายนะคะเร็วหน่อยนะคะ บอลแม่ๆใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเรา ยิงยาวตั้งแต่งานแบบตั้งแต่จบ EP 8นะคะจนถึงวันนี้ยังไม่ได้นอนนะตอนนี้ อีก10 นาทีได้ไหม <laughs>
จะไม่เสร็จเลย
อยู่ standee แม่ต้องทำ standee แล้วนะแม่พิงอยู่ไหน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะพบกันใหม่ EP 10 นะคะซึ่ง สถานที่ที่ไหนอย่างไรคอนเซ็ปต์อะไรเราติดตามได้นะคะเร็วๆนี้นะฮะ รอติดตามได้เลยนะคะเซอร์ไพรส์ทุก EP
บรรยากาศครับ